ใบเฟิร์นเผยนาทีระทึก ตกจากหลังม้าสุดปลื้มญาญ่าดูแลไม่ห่าง เป็นนักแสดงที่มากความสามารถและน่าจับตามองอย่างมากสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และไม่ว่าเธอจะได้รับบทบาทไหนก็มักจะตีบทแตกกระจุยทุกเรื่อง แถมตอนนี้ความสวยความแซ่บก็ไม่เป็นสองรองใคร เพราะไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ดูปังปุริเย่ และล่าสุดนะครับในอินสตาแกรมของสาวใบเฟิร์นก็ทำเอาแฟนๆระทึกกับคลิปที่เจ้าตัวและญาญ่าอุรัสยาไปฝึกขี่ม้า ซึ่งมีบางช่วงบางตอนสาวใบเฟิร์นบินว่อนตกลงจากหลังม้า จนได้รับบาดเจ็บแขนเขียวช้ำ คุ้มมากบินลงมาเลย ซึ่งใบเฟิร์นนะครับได้โพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ เขียนแคปชั่นว่าคุ้มมากบินลงมาเลย พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าจุดจบสายแข็ง พร้อมกับแท็กไปหาญาญ่าอุรัสยานะและญาญ่านะครับก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ใบเฟิร์นว่าบินลงมาต่อหน้าเลยค่ะ Get Red Green เร็วๆเพียง ก็ประมาณว่าเขียวช้ำนั่นเองนะจ๊ะ หลังจากใบเฟิร์นตกม้าปิวลอยละล่องญาญ่าก็คอยดูแลปฐมพยาบาล เอาน้ำแข็งมาประคบด้วยนะจ๊ะ น่ารักจริงๆนะสาวญาญ่า เขียวช้ำแบบนี้ขอให้หายไวๆนะน้องใบเฟิร์น มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน